สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในเกม Ultraman Fighting of Hero ผมจะมารีวิว Belial Actrocious คุ้มไหมถ้าเติม Actrocious กับ Origin นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเติมมานะครับผมคุ้มไหมถ้าเติม2ตัวนี้นะครับว่ามันจะคุ้มไหมถ้าเติมนะมันจะคุ้มไหม เดี๋ยวเราไปลองดูกัน
มันทำอะไรอยู่
อัดคลิป ไป แล้วก็ไปรีวิว Actrocious ก่อนเลย
นี่ฉันโหลดภาคนี้มา
ถุงยังเนี่ยโอ้ขวดน้ำมันเป็นยังสี่เก็บขึ้นมาแล้ว
ไปเลย Actrocious
ไม่มีเน็ตวิ่งเหรอ
โอ้ ไปลุยกันเลย พวกเรากระตาโนซอยงั้นเหรอ ที่จะตีให้ตายเลย นี่อย่างแรงอ่ะโอ้
หมดแล้วอย่าเล่น
แต่ก็ขอไปสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เออ ตรึมตรึม ปิ้ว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  ตระเดนเดนตระเดน กาตาโนโซ ดูดูสุ ให้พี่ฟังชื่อหน่อยพี่ กิ้งไปดิครับ สำเร็จชนะ ว่า คะแนนเต็ม10ผมว่าให้9ไม่9 damage มันเบาไปนิดนึง damage มันเบาไปนิดนึง เบานิดนึง เบาไปนิดนึง ต่อไป โอ้ origin ฮิตาเลนโด origin ออริจิน ไปเลย ครับผม ขอเปิด ulti ก่อนเลยล่ะ
แฮ่แฮ่
ชึบตีไป ว่ายังไงว่ายังไงคาตาโนซอ มันจะขวิดผมไปด้านหลัง เฮ้ยอย่างแรงว่ะทุกคน แรงมากๆจริงๆ ไม่ได้หลอกโคตรแรง ผมว่าคุ้มกว่าเบเลียนให้ตัวเชียร์นั่นเนี่ย คุ้มกว่าผมว่า ดูดิ เดินจับ
นะไปคืน
อันตีเลยแล้วกัน ปิ้ว เรียบร้อยครับ ผมว่าเต็ม10ผมว่าให้10เลยโคตรดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย